ฉันเอาเอกสารที่ขอดูมาให้ค่ะท่านประธาน โห เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอแบ่งไปหน่อยแล้วกันนะคะท่านประธาน มีเงินซื้อนาฬิกากับรองเท้าใหม่แล้วเว้ย
เดี๋ยวเธอช่วยเอาแฟ้มมาให้ฉันตรวจด้วยนะ หวังว่าจะเป็นเธอนะ
ขออนุญาตนะคะท่านประธาน ท่านประธานอยู่ไหมคะ พอดีว่าฉันเอาเอกสารที่คุณแจ้งไปให้มาตรวจสอบอะค่ะ เงิน ท่านประธานไม่อยู่ แต่เรียกให้ฉันเข้ามาในห้องทำงาน แถมมีเงินวางกองอยู่เต็มโต๊ะแบบนี้ งั้นฉันขอตรวจสอบดูหน่อยนะคะ ใบนี้เอาไว้ซื้อกระเป๋า ใบนี้เอาไว้ซื้อต่างหู ใบนี้เอาไว้ซื้อเสื้อ ใบนี้เอาไว้ เอาเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวท่านประธานกลับมาจะสงสัยเอา นี่เป็นค่าโบนัสนะคะ ถือว่าเป็นน้ำใจ
นี่มันอะไรกัน พนักงานของฉันแต่ละคน ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ขออนุญาตครับ ฮัลโหลครับแม่ ว่าไงครับโทรมาแต่เช้าเชียว ตามสบายดีครับแม่ นี่ก็เพิ่งได้งานใหม่แม่ อยู่เป็นรปภที่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยตรงหน้าหมู่บ้านนี่เอง ว่าไงนะแม่ พ่อเข้าโรงพยาบาลเหรอ แล้วพ่อเป็นไงบ้างแม่ แล้ว ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับแม่ ฮะ แสนหนึ่งเลยเหรอแม่ ทำไมมันแพงขนาดนั้นนะแม่ ครับครับ ได้ครับแม่ งั้นเดี๋ยวตั้มจะรีบหาให้แล้วกันครับ ครับ ตั้มเอ้ย แสนหนึ่งจะไปหาจากไหนวะเนี่ย ลำพังเงินเดือนรปภก็หมื่นเดียว สงสัยต้องไปหากูแล้วมั้งไอ้ตั้มเอ้ย เฮ้ย เงินอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย หนึ่งพันสองพัน สามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่ง
ที่ฉันเรียกพวกเธอมาวันนี้ฉันมีข่าวดีจะมาประกาศ วันนี้จะมี CEO คนใหม่มาทำหน้าที่แทนฉัน เชิญ
ขออนุญาตครับ
นายมาก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็อยู่ร่วมยินดีต้อนรับ CEO คนใหม่ด้วยกันนะ
นี่มันอะไรกันคะท่านประธาน มันเป็นแค่รปภเนี่ยทำไมต้องให้มันมาร่วมประชุมด้วยคะ
จริงด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันคัดเลือก CEO นะคะ รปภอย่างมันเนี่ยจะเกี่ยวอะไรด้วยคะ
นี่คือสิ่งที่พวกเธอคู่ควร นี่ของนาย ลองเปิดดูสิ
หนังสือเลิกจ้าง ฉันถูกไล่ออก นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ตายจริง อย่างนี้ตำแหน่ง CEO เนี่ย มันก็ต้องตกเป็นของฉันสิ หนังสือเลิกจ้าง ฉันก็ถูกไล่ออกแล้วเนี่ย
ฉันขอดูหน่อย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะท่านประธาน
นั่นน่ะสิคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็ตั้งใจทำงานอย่างดี ทำไมอยู่ดีๆถึงถูกไล่ออกล่ะคะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่เคยลา ไม่เคยขาด ไม่เคยมาสาย จะมาไล่กันออกแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นี่มันอะไรกันอะ หนึ่งแสนบาท อะไรกันนะคะท่านประธาน แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ
สิ่งที่พวกเธอได้ไปเนี่ย มันคือผลตอบแทนของความไม่ซื่อสัตย์ของพวกเธอยังไงล่ะ
ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อสัตย์ยังไงเหรอคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็ตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองอย่างดี แต่อยู่ๆก็ถูกไล่ออกซะงั้นอะ
จริงด้วยค่ะ
นี่ พวกเธอยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ พวกเธอขโมยเงินบริษัทไป ในห้องทำงานฉันเนี่ย มีกล้องวงจรปิด ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
นี่ทำไมท่านประธานวางเงินไว้แบบนี้เนี่ย มีเงินเยอะก็ต้องเก็บให้เป็นที่สิไม่งั้นก็หายหมด
ฉันว่านะ พวกเธอสองคนเนี่ย คืนเงินบริษัทมาให้หมด ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับเธอสองคนเข้าคุก คืนมาให้หมดด้วย เธอด้วย
เอาไป เอาคืนไปให้หมดเลย
ส่วนนายเนี่ย ฉันขอมอบเงินให้หนึ่งแสนบาท แล้วก็ขอมอบตำแหน่ง CEO ของบริษัทคนใหม่ด้วยจ้ะ
ผมผมเรียนจบมาน้อยครับ ปริญญานี่ก็ไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะจะให้เป็น CEO นี่ก็คงไม่ได้หรอกครับ
เรื่องความรู้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่สอนกันได้ง่าย แต่ว่าเรื่องความดีความซื่อสัตย์เนี่ย มันสอนกันยาก แล้วเธอเนี่ยก็ได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่าเธอเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งนี้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านประธานจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจผม ผมจะไม่ทำให้ท่านประธานผิดหวังเด็ดขาดครับผมจะตั้งใจทำงานครับ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูหนูไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณแม่ครับ คุณแม่ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
แม่ไม่เป็นไรลูก
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมไม่ทันระวังอ่ะ ว่าแต่จะว่าไปแล้วทำไมที่ล็อกล้อรถเข็นของแม่ถึงเสียได้ล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะแม่ รถเข็นที่เราซื้อให้แม่ก็ราคาตั้งแพง แต่ทำไมมาเสียง่ายๆแบบนี้ล่ะ
ช่างเถอะดีนะที่แม่ได้เด็กคนนี้ช่วยไว้อะถือว่าเป็นโชคดีของแม่ก็แล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยแม่ของผมไว้อะ เออคุณ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเป็นใบ้พูดไม่ได้ เออ นี่คุณเป็นใบ้เหรอครับ
อาร์ต
ครับแม่
ตามเด็กคนนี้ไปทีสิ
ตามไปทำไมครับ
ชวนเธอมาทำงานดูแลแม่ แม่รู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้แปลกๆทำตามที่แม่บอกนะ
อะไรนะครับ ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ แต่ก่อนอื่นน่ะเราต้องกลับบ้านนั้นก่อนนะครับ ชาวี พาคุณแม่กลับ
ครับคุณอาร์ต
พี่อาร์ตแพทว่า ไม่ต้องเอาอีใบ้นั่นมาดูแลแม่หรอก
ทำไมล่ะแพท
ก็มันเป็นใบ้พูดไม่ได้ขืนเอามาดูแลก็เป็นภาระเปล่าๆป่ะพี่
แต่มันคือคำสั่งของคุณแม่นะแพท พี่ไม่อยากขัดคำสั่งของแม่
พี่อาร์ตชีวิตมันเป็นของพี่นะ พี่จะคอยเป็นหมารับใช้แม่แบบนี้หรือไงล่ะ
นี่แพท แพทพูดอะไรออกมาเนี่ย แพทรู้ตัวบ้างไหม สิ่งที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าหมารับใช้หรอกนะ แต่มันคือความกตัญญู แพทอย่าลืมสิ ว่าแม่เนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับเรามากแค่ไหน แม่รับเรามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ชุบเลี้ยงเรา ให้ที่อยู่ให้ที่กินเนี่ย เราควรตอบแทนสิแพท
พี่อยากได้คนมาแบ่งสมบัติเพิ่มหรือไงถามจริง
แพทพูดอะไรของแพทเนี่ยฮะ
ก็ถ้าเกิดพี่ไปรับอีใบ้นั้นมา ถ้ามันดูแลแม่ดีกว่าพวกเรา แม่ก็อาจจะยกสมบัติทั้งหมดให้มันก็ได้นะพี่
นี่แพท ดูละครหลังข่าวมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พี่อาร์ต พี่อาร์ต โถ่เว้ย
คุณแพทครับ
ไม่ได้เรื่อง แค่คนแก่คนเดียวแกก็ยังจัดการมันไม่ได้แล้วแบบนี้เหรอแกจะมาเป็นผู้ชายของฉันเนี่ย
เออคือ
แกไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะถ้าต่อไปนี้แกทำงานไม่ได้เรื่องอีกแล้วก็แกไม่ต้องมาคุยกับฉันเลย
เออผมขอโทษครับคุณแพทต้องขอโทษจริงๆเลยนะครับคราวหลังผมจะไปทำงานพลาดอีกแล้วครับ คุณแพทให้โอกาสผมนะครับ
เออออกไปได้แล้วเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า
ครับคุณแพท
แล้วก็พยายามทำให้ฉันเห็น ว่านายทำทุกอย่างเพื่อฉันได้จริงๆ
ครับคุณแพท
ไอ้โง่เอ้ย
ตามที่ชาวบ้านบอก ก็น่าจะหลังนี้แหละ ไม่มีคนอยู่งั้นเหรอ เออสวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตนะครับ คุณจำผมได้ไหม เออ คุณได้ยินไหม ฉันชื่อว่าน้ำว้า ฉันได้ยินที่คุณพูด แต่ฉันพูดออกเสียงไม่ได้ พอดีว่าฉันประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เด็ก ทำให้ฉันช็อกไม่สามารถพูดออกเสียงได้ อ๋อ ว่าแต่คุณมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า อ๋อ คือคุณแม่ของผมเนี่ยเขาอยากจะชวนคุณน่ะไปทำงานเป็นคนดูแลคุณแม่ที่บ้านนะครับ นะครับ แม่ผมเนี่ย เขารู้สึกว่าถูกชะตากับคุณมากอ่ะเขาก็เลยอยากจะให้คุณเนี่ย ไปเป็นคนดูแลเขาที่บ้านนะครับ มาแล้วครับคุณแม่
มาแล้วเหรอ มานี่สิหนู มานั่งข้างๆฉัน หนูจะมาเป็นคนดูแลฉันใช่ไหม เอ๊ะ
เธอได้ยินที่คุณแม่พูดครับ
คุณถูกชะตากับฉันเหรอ ใช่ ฉันถูกชะตากับหนูมาก ฉันถึงได้ให้ลูกชายฉันไปตามหาหนูมาทำงานกับฉันไง หนูจะมาทำงานกับฉันจริงๆใช่ไหม อาร์ต
ครับแม่
น้ำว้ามีปานแดงที่ข้อมือ เหมือนลูกสาวแม่ที่หายไปเมื่อยี่สิบปีก่อน
อะไรนะครับ อย่าบอกนะครับว่าน้ำว้าคือ
แม่ก็ไม่แน่ใจลูก เพราะลูกสาวแม่ที่หายไปเมื่อยี่สิบปีก่อนน่ะ เขาไม่ได้เป็นใบ้
แต่น้ำว้าเธอบอกผมว่าเธอไม่ได้เป็นใบ้ตั้งแต่เกิดนะครับ เธอบอกว่าเธอประสบอุบัติเหตุ แล้วมันทำให้เธอช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เลยทำให้เธอเนี่ยพูดออกเสียงไม่ได้ครับ
อะไรนะ อุบัติเหตุงั้นเหรอ อาร์ต อาร์ตต้องดูแลน้ำว้าให้ดีนะลูก แม่คิดว่า
แม่ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะดูแลเธอเองครับ ผมสัญญาด้วยชีวิตของผม
ขอบใจมากนะอาร์ต
เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าคุณแพท
ไปสืบเรื่องที่ลูกสาวแม่หายตัวไป มาให้ได้มากที่สุด
เออทำไมล่ะครับ
ฉันสั่งอะไรก็ต้องทำสิ
เออครับ ลูกสาวของคุณดาที่หายตัวไปเมื่อตอนห้าขวบไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับนอกจากปานแดงที่ข้อมือ
อะไรนะ ปานแดงที่ข้อมืองั้นเหรอ
เออมีอะไรหรือเปล่าครับคุณแพท
ฉันเคยเห็นปานแดงที่ข้อมือนางน้ำว้าแล้วปฏิกิริยาของแม่ที่เห็น ฉันมั่นใจ ว่านางน้ำว้าต้องเป็นลูกสาวของแม่ที่หายไปแน่
ฮะอะไรนะครับ
ๆดีม ฉันว่า นายต้องกำจัดนางน้ำว้าออกไปให้พ้นทางฉันแล้วล่ะ
เออแต่ว่า
แหม เอาน่าดีม จัดการให้ฉันหน่อย ถ้านายทำงานนี้สำเร็จนะฉันจะยอมเป็นของนาย ไปตลอด
จริงนะครับคุณแพท
จริงสิจ๊ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะยอมทำทุกอย่างเลยครับคุณแพท
โง่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆนะไอ้ดีมเอ้ย ไง ทายาทที่แท้จริงของอีแก่ ทำไมตกใจเหรอตกใจที่อยู่ๆก็เป็นทายาทเศรษฐีงั้นเหรอ ฉันต่างหากที่ต้องตกใจ ที่อยู่ๆก็มีลูกสาวที่แท้จริงของแม่บุญธรรมฉันปรากฏตัวขึ้นอย่างกันในละครเลยนะว่าไหม <laughs> ถ้าวันนั้นแกไม่ไปช่วยอีแก่นะวันนี้ฉันก็ได้สมบัติของมันทั้งหมดไปแล้วแกนี่มันตัวขัดลาภฉันจริงๆเลยนะนางน้ำว้า <laughs> ไม่ต้องกลัว น้ำว้าคนสวยเดี๋ยวเรื่องมันก็จบแล้ว <laughs> เดม ไม่เจ็บหรอก แป๊บเดียว <laughs> แก แกพูดได้เหรอแกพูดได้ยังไง ไม่ ไม่รู้ แต่มาพูดได้ตอนใกล้ตายเนี่ยแล้วมันจะไม่มีประโยชน์อะไรวะ <laughs> ตายซะ
พอเถอะแพท มันจบแล้ว
พี่อาร์ตพี่มาได้ไง
เกิดอะไรขึ้นครับแม่
แม่รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยอะน้ำว้าล่ะน้ำว้ากลับมาหรือยังอาร์ต
ยังครับเธอยังไม่กลับมาครับ
ว่าไงนะอาร์ตแม่ว่าต้องมีเรื่องไม่ดีกับน้ำว้าแน่เลยอาร์ตรีบติดต่อน้ำว้าหน่อย
แม่ครับ แม่ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
ดูดูยังไงเหรออาร์ต
ก็ตั้งแต่ที่แม่บอกให้ผมดูแลน้ำว้าผมก็แอบติดเครื่องติดตามไว้ที่มือถือของเธอครับเพื่อเอาไว้เช็คดูครับว่าน้ำว้าอยู่ที่ไหนหรือว่ากำลังไปที่ไหนครับ
ดีเลยลูกงั้นรีบๆดูเลยลูก
เป็นไปไม่ได้อะ
มีอะไรเหรอลูก
น้ำว้าเธอกำลังตรงไปที่โกดังเก่าของบ้านเราครับ
แล้วน้ำว้าไปที่นั่นได้ยังไง
ผมว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ครับรีบตามไปเถอะครับ
พอเถอะแพทพอเถอะลูก
ลูกเหรอ ฉันไม่ใช่ลูกแก ยีนี่ต่างหากที่มันเป็นลูกแก ฉันไม่ใช่ ทำไมวะทำไมไม่รีบตายไปสักที คนอื่นเขาจะได้มาเสวยสุขกับสมบัติกันอะไม่รีบตายยังไม่พอยังมีลูกสาวที่แท้จริงโผล่มาอีก ทำไมวะ ทำไม หมดกัน สมบัติที่ฉันควรจะได้หมดกัน
แพท แม่ว่าแพทเกินเยียวยาแล้วนะลูก คุณตำรวจคะ
ไม่ ไปฉันไป อีแกอีบ้าอีน้ำว้า
ขอ ขอ ขอโทษ
น้ำว้า คุณพูดได้
ฉัน ฉันกลัวมากก็เลย เผลอร้องออกมา
น้ำว้าน้ำว้าลูกแม่
แม่ แม่คะ
น้ำว้า แม่ ขอโทษนะ แม่ขอโทษที่แม่ไม่พยายามตามหาลูก แม่คิดว่าลูกตายไปแล้ว แม่ขอโทษจริงๆนะน้ำว้า
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไร
น้ำว้า ต่อไปนี้ แม่สัญญา ว่าแม่จะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด
หนูก็เหมือนกันค่ะหนู จะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเหมือนกัน
อาร์ตขอบใจมากนะ ที่รอบคอบและดูแลน้ำว้า
ผมยินดีดูแลลูกสาวคุณแม่ครับเพราะแม่คือผู้มีพระคุณของผม
แค่นั้นนั่นเหรอ
เออ
สายตาน่ะมันหลอกกันไม่ได้หรอกนะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวแม่จะจัดงานมั่นให้เราสองคน เอาไว้ศึกษาและดูใจกันนะลูก